สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment นะคะ วันนี้ก็พามาดูของรักอีกหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นกระถางดอกไม้ วันนี้เป็น อ่า อ่า เป็นกระถางกับ เซรามิกนะคะ นี่ลองดู กระถางนี้เราซื้อมาจาก กระถางนี้เราซื้อมาจากเชียงใหม่ ก็ไปเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วก็ซื้อมา ซื้อมาเก็บไว้หลายปีเลย กว่าจะคิดออกว่าจะเอามาทำอะไรนะคะ ส่วนภายในในกระถาง เราจะตกแต่งไปก้อนด้วยก้อนหิน แต่ว่าก้อนหินนี้เป็นหินธรรมชาตินะที่เก็บมาจาก ตามถนนหรือไร่นาอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย ส่วนเจ้าช่อดอกไม้ นี่ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาท เดี๋ยวเราลองมานับกันดูว่า มูลค่ามันประมาณเท่าไหร่ แต่กระถางเนี่ยเราจำไม่ได้นะคะว่ามูลค่าเท่าไหร่ ซื้อมานานมาก ก็เมื่อก่อนจะซื้อไม่ค่อยแพงหรอก โอ้โห พอไปเช็คแล้วนะคะ มันมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ดอก โอ้ ก็ ในที่สุดก็เป็นกระถางดอกไม้ที่แพงที่สุดสำหรับเราละ เพราะว่า หนึ่งดอก มันยี่สิบบาทน่ะ ซื้อมา เนี่ยค่ะ หนึ่งดอกเนี่ย ยี่สิบบาท ยี่สิบเอ็ด ดอกก็ ยี่สิบเอ็ด ดอกก็ สี่ร้อยยี่สิบ บาท ที่ในที่สุดก็ โอ้โห เป็นกระถางที่แพงที่สุดสำหรับเรานะคะ แต่เราไม่ได้ซื้อวันเดียวหรอก เราไปร้านยี่สิบ เอ่อ ครั้งหนึ่ง เขาอาจจะหลงเหลือดอกนี้ไว้บ้าง หรืออีกครั้งหนึ่งก็ซื้อได้บ้าง คือกว่าจะ กว่าจะมาเป็นกระถางนี้ก็ใช้เวลา นานนะคะ เพราะว่าค่อยๆซื้อทีละ ทีละช่อ ทีละดอกอะไรอย่างนี้ แล้ว แล้วหลังจากที่ได้ครบ คิดว่ารวมตัวกันแล้วสวยงาม หลังจากที่ได้ครบแล้วคิดว่าลงกระถางแล้วสวยงาม หลังจากที่ได้ครบลงกระถางคิดว่าลงกระถางแล้วสวยงาม เราก็เริ่มจากการที่ว่า ทดลอง เอ่อ เขาเรียกว่า ตรง ตรง ตรงก้านมันนะคะ มันจะเป็นเหล็กนะ เราก็จะมาตัดแต่งให้พอดี แต่อย่าตัดทีเดียวนะคะ ก็ เอามาตัดแบบ แต่อย่าตัดทีเดียวนะ เพราะว่าต้องแต่งไปทีละช่อแล้วก็ทำไปด้วย ครั้งแรกก็ลงหินนิดหน่อยก่อน แล้วก็ ลงช่อไปเรื่อยๆ ก็จัดดูให้เหมาะสมนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ลงหินให้เต็ม แต่ครั้งแรกเมื่อก่อนนะที่เราเคยจัดนะ เราใช้โออิซิส ลงไป แต่คราวนี้ว่าพอฝุ่นเกาะ เราไม่สามารถทำความสะอาดได้เลย เพราะว่า เขาเป็น เหมือนดินน้ำมันเนาะ คราวนี้เราก็เลยคิดว่าทำยังไงอ่ะ แล้วช่อก็เลอะด้วยอ่ะ ในที่สุดเราก็เอาไปล้าง เอากระถางไปล้าง แล้วก็เอาช่อดอกไม้ไปล้าง ก็เอาสิ่งนั้นทิ้งไป คราวนี้ก็ไปเก็บหินมา พอเป็นหินปุ๊บ พอมีฝุ่นเนี้ย เราล้างทั้งกระถาง ทั้งช่อ และก็ ทั้งหิน แล้วก็กลับมาสวยได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่มีตู้โชว์หรอก เพราะว่าเขาจะมี เขาจะเป็นทรงสูงนะคะ สูงมาก ก็จะสูงทั้งหมด สามสิบสองเซนติเมตร อุ้ยไม่ใช่ โอ้ใช่ใช่ สามสิบสองเซนติเมตร อ่า คราวนี้ตู้เราอ่ะมัน มัน ถ้าใส่ก็ต้องให้ช่อเขางอเนาะ เราก็ว่าไม่สวย เราก็เลย ก็เลยซื้อถุงพลาสติก ถ้า ถ้าเพื่อนๆหาถุงพลาสติกที่เป็นพลาสติกแข็งขึ้นรูป เวลาโชว์ในตู้โชว์ของทางร้านน่ะ แบบ เขาเรียกว่าโชว์เหมือนอยู่ในบล็อกอ่ะ โชว์แล้วสวยมาก แต่ถุงชนิดนั้นเราก็ไม่รู้ว่าไปหาซื้อที่ไหน เราก็เลยซื้อถุงธรรมดาแต่เหมือนถุงใส่ผักนะคะ ถุงที่เราใช้อยู่ก็คือมีขนาด ยี่สิบสี่คูณสามสิบหก แต่ว่า ฐาน ฐานของถุงใส่ได้พอดี แต่ว่าความ ความสูงอ่ะ ต้องตัดถุงครึ่งหนึ่งเลยละ ค่อยเอามาห่อ ถุงก็สีขาวเนาะ พื้นหลังก็สีขาวมองไม่เห็น นี่ถุงที่ตัดแล้วนะ ตัดครึ่งหนึ่งเลยนะคะ พอตัดถุงเสร็จเราก็เอากระถางวางลงไปในถุงเลยค่ะ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นเนาะเนี่ยเนี่ยถุง อันนี้เรียบร้อยแล้วนะ ตัดเสร็จเอาถุงวางลงไป หลังจากนั้นพอ ห่อนะคะ ถ้าใครมีริบบิ้นสวยๆก็ใช้ริบบิ้นสวยๆมัดด้านบนได้ แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้วางยางวงธรรมดา เราเองก็ใช้ยางวง แต่ว่าก็จัดมุมจัดอะไรให้สวย อย่าให้ไปกระทบกระเทือนกับดอกของเขา เพราะว่าเวลาที่เขางอแล้วก็ เวลาเหล็กผิดรูปมันก็ไม่สวย หลังจากที่ใส่แล้ว พอที่จะ ห่อนะคะ ก็สลับเป็นตรงมุมสามเหลี่ยม ให้ ให้ตัว ฐานของกระถางไปอยู่อีกมุมหนึ่ง ตรงมุมถุงอะค่ะ แล้วก็ เนี่ย นี่ค่ะ ให้ด้านบนสามเหลี่ยมด้านบนเป็นตัว โชว์ดอกไม้ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยนี่เลย ไม่ใช่ริบบิ้น ยางวงแท้ๆ แต่พอรัดแล้วเราจะหมุนไปด้านหลัง ไม่ให้ไม่ให้เวลา เขามองเห็นนะคะ หมุนไปด้านหลัง แล้วก็วางตรงมุมจะมองไม่เห็น นี่ตอนที่ยังไม่ห่อก็ จะยับเยินอย่างนี้นี่ค่ะ ยับเยินอย่างนี้ ยับเยินยุ่งเหยิงเขาเรียก เบื้องหลังของความสำเร็จก็จะยุ่งเหยิง เละเทะอย่างนี้ แต่ช่อดอกไม้ก็เริ่มสวย และมันจะไม่มีฝุ่นเกาะใดๆเลย ถ้าเพื่อนห่อแบบนี้ และแล้วเราก็ห่อเสร็จค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูมุมที่แบบโอเค มุมที่สวยนะคะ มุมที่โชว์ก็จะประมาณนี้ นี่เลยมุมที่โชว์ โชว์ได้นะคะ เราก็จะไม่เห็นรอยผูกมัด รอยตะเข็บหรือใดๆเนี่ยค่ะ ก็คือมองมาจากตรงไหนก็คือมองมาไกลๆ กระถางของเราก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม และนี่ก็คือความสำเร็จก็คือความยุ่งเหยิงค่ะ นี่มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลย อันนี้เขาเรียกว่าเบื้องหลังนะคะ เอ่อ ถ้าเรามุมมองเราคิดไปก็เหมือน ชุดผู้หญิงนะคะ ที่แบบว่า เอ่อ บางทีผ้าชิ้นเดียวเนาะ แล้วก็แบบ โอ๊ย ทำยังไงก็ไม่รู้ ผู้หญิงเดินมา นางแบบเดินมาก็สวยงามมากเลย แต่เปล่าหรอก นี่แหละซ่อนเงื่อนงำไว้แบบนี้ อ่า ถ้าว่างๆ แบบวันวาเลนไทน์ วันปีใหม่ หรือวันพิเศษต่างๆ ที่ เพื่อนอาจได้รับดอกไม้ จากคนพิเศษหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็ลองลองเก็บรักษากันดูแบบนี้ อันนี้อันนี้เราแนะนำนี่คือเป็นดอกไม้แห้งนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้สด มุมที่หนึ่งที่เราเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เป็นมุมยุ่งเหยิง ก็มามุมที่สองเนี่ยค่ะ เพื่อนลองดู ก็โอเคนะ แต่ถ้าสมมติว่าเวลาเราขึ้นโต๊ะรับแขก เราไม่ควรเอาถุงไว้นะคะ เพราะว่าเวลาอยู่บนโต๊ะรับแขกอะ จะมองได้ทุกมุมให้สวยทุกมุม แต่เวลาที่ เราเก็บอะรักษา คือเราโชว์ต่างๆอย่างเงี้ย เราก็จะจัดมุมให้ ให้ผู้คนมองก็คือตามใจฉันว่างั้นเถอะ มุมไหนก็ได้ที่เราอยากให้เห็นเนาะ นี่พยายามหันให้ดูทุกมุมแล้วนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆท่านใด สนใจทำแบบนี้ก็ลอง ลองดูค่ะ ตามแบบไปเลย เราก็ไม่ใช่คนเก่งหรอก แต่ว่าเขาเรียกว่า คิด ที่จะดูแลสิ่งของของตนเอง ตามความเหมาะสมแล้วก็สิ่งของที่มีในบ้าน เขาเรียกว่าเก็บ ให้ได้ให้อยู่ได้ แล้วกระถางเนี่ยนะ เนี่ยซื้อเอง ก้อนหินฟรีเก็บมา ดอกไม้นี่ก็คืออย่างที่บอกว่าลงทุนไปเท่านี้ แต่ก็คุ้มค่ะอยู่ อ๋อ ถ้าเก็บดีนะอยู่จน เจ้าของตายค่ะ ประมาณนั้นเลย แต่เราเป็นคนรักของนะ ทุกอย่างที่มีทุกสิ่งที่เพื่อนให้หรือใครให้หรือแม้กระทั่งตัวเองซื้อมา นี่ค่ะ หลังจาก ห่อแล้ว แต่ที่ที่จะเอาไปโชว์ไม่สามารถ ให้เพื่อนๆดูได้เพราะเบื้องหลังสิ่งที่เราโชว์มันรกรุงรังมันไม่สวยงาม ก็เลยไม่กล้าให้เพื่อนๆดูนะคะ วันหน้าจะมาไลฟ์สาระให้ชมใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วย บ๊ายบายค่ะ